ผมโยกไปปั่นบ้านใหญ่ ไม่รู้บ้านใหญ่ล็อกไหม ขอนานๆพี่ห้าเครื่องพอ
มันพยายามจะยิงใส่พี่อยู่
ยิงเลย ยิงไม่ช่ำอ่ะอารมณ์ อารมณ์มันเหมือน skill Unknown อ่ะพี่คล้ายๆคล้าย
อุ้ยโอ้โห มันยิงโดนแล้วมันยิงโดนแล้ว
ๆพอมันยิงโดนใช่ป่ะมันก็ควรจะเปลี่ยนเป็นร่างกระสือไล่ต่อเพราะว่าร่างกระสือมันตีง่ายกว่า
ไม่โดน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  ไม่โดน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  ไปล่างคนดีกว่า พี่ว่ามันชักปลักว่ะ
ซ้ำ บ้านอันนี้คือบ้านเล็กอยู่ตรงกลางแมปใช่ปะ แมปเนี่ย
ไม่ใช่พี่มีบ้านใหญ่ด้วย
โอ้ยพี่ยังไม่เจอบ้านใหญ่เลยว่ะ
แย่เลย ว้ายถอดหัวมาแล้วเออ โอ้โหเชี่ยพุ่งไกลมาก
โคตรเร็ว
พุ่งโคตรไกล
เล่นแมปแคบลำบากมากเลยอะ เออกับสื่อมันไว้ไว
พับเลยบ้านเต๋าอ่ะ
เอาเลย KONGFANG
อุ้ย
โอ้ไปบ้านเต่าอีกแล้วเหรอ
อืมอยู่บ้านเต่า วนกับคุณฟางอยู่
ไม่เร็วจังอ่ะ
ใช่วิ่งมาถึงละ คุณฟางเราซ่อมอยู่เลยแต่ว่าได้ได้ได้เราดูอยู่ไกลๆวิวิวิ
เป็นไงล่ะ พับให้หน้าแตกไป
นั้นสวย เดี๋ยวซ่อมให้ สวยครับจะเสร็จแล้วคุณฟาง
ครับผม
วิ่งไป เล่นเลยแถวเนี้ยมีไม้อีกแผ่นหนึ่งอยู่ข้างหลังเรา
ได้เลยครับผม
อยู่หลังเครื่องเสร็จอ่ะ แล้วนะ ยาวๆยาวๆไม่นะ โอเค ไป เสียงซอมบี้ ไปเฮียตกใจประตู โดนเดทโอเพนยูไซ
ว้ายอีสัตว์ไวเกินมึงอ่ะโอ้โหไวมาก ไวจัด
เอาไอ้ตอนพุ่งไว
ขออภัยนะครับที่ไม่สุภาพนะคะตกใจ ถอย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 
น่าจะขาดไปแล้วนะ
เขามี
เอ้ย
คำสาป
เกิดมาปุ๊บกู ทอดไฟเลยอ่ะ
หรอไหนอะ
ผมเรียกเออเปิร์มัน
พี่ก็โดนเหมือนกัน
ไอ้พาเวอร์เห็นนะ
มองหน้ากัน
ไอ้
อย่ามองหน้ากัน
สองตัวมั้ง
ตึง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 
กำลังจุดเข็ม เตรียมเตรียมเงี้ยนะเตรียมเงี้ยนะ
อ้าอุ้ยมึงไม่โดนนะจริงๆจริงๆมันไม่ควรโดน ที่มึงตีกูเมื่อกี้เนี้ยมันไม่ควรโดนเลยเว้ย อ้าวเฮ้ย
สามเส้นสามเส้นวิ่งไป
ติดติดติด ก็จะติดติดหน่อยนะ
เสียงมันใกล้หูมากเลย
ตึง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  อ้าวไปไหนแล้ววะ
ยังอยู่พี่ยังอยู่ยังอยู่ ไม่มีเสียงหัวใจใช่
เสียงหัวใจทำไมมันเซอร์ราวขนาด
เปิร์ เปิร์เปิร์มัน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 ผมไม่แน่ใจเปิร์อะไรอะ
แต่ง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 
น่าจะเป็น
แต่งแต่ง
รูนไอ้
คือเสียงแบบแน่นหูมากตอนเนี้ย
แต่ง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 
ขอไม่โดนกิน
อยู่ ยังไล่อยู่ใช่ไหมเสียงแม่งแบบโคตรกันเลย
ไม่น่าได้ว่ะ
แผนบอกนะ
โอ้ยพี่ไม่ใช่ไม้เหรอ
สวยมากสวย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 
ไม่ใช่ไม้เหรอ
ไม้สิครับ
ไม่ใช่ไม้นะ
เมื่อกี้ไม้เต็มเต็มหน้าเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ขาวนะ
โอ้โหอ่าพี่โบ
มาแล้ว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 คุณฟางวิ่ง
ไปไปไปโถเทม
ไม่หัน
มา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 แล้วมาแล้วมาหาโบอยู่กับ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 โบ
มันมีแบบไม่มีเสียงหัวใจด้วย
มันมันมันฝากเสียงหัวใจไว้กับเครื่องพี่เป็น totem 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 totem
โบโบวิ่งอยู่โบวิ่งอยู่ตรงแถวที่คุณฟางโดนแขวนน่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยทำไมไม่ลง
กี้ระเบิดน้องระเบิด
ป้องแขวนแล้วปะ
แหมกี้กูตบปากนะกูตบไปกูไปตบถึงกรุงเทพไปนะ
ไปแล้วแขวนแล้วแขวนแล้ว
โอ้โห
มาคุณฟาง
ไม่ขาวนะ
ให้
มันไม่ได้เปิดมันมั้ง
กระสือไปแล้วกระสือไปแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
วิ่งแถวนี้ได้ วิ่ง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 ได้วิ่งได้วิ่งได้เราแอบอยู่นี่ด้วย
เฮีย อยู่กี่วะ ไม่ป๊อปไม่ป๊อปมันมันเล่นเปิร์มันแหละ
อ๋อโอเค
เจี๊ย
perk มันมีอะไรบ้างอะกระสืออะพี่ไม่ได้อ่านว่ะ
อีก็ไม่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 ที่ทำที่ทำไว้แต่จำจำไม่ได้แล้วอะลืม
โอเค มันกลับมานะโบโบมัน
เฮีย
มันกลับมันกลับมันกลับ
กลับมามันกลับมามันกลับมาก็โบก็ดู
อยู่กับผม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 แต่ว่าเดี๋ยวดาราใส่แล้วพี่เอากัน
จะลากใส่แล้วด้วย
พี่ตั้ม โอ้โหเดี๋ยวแม่
อะไรอะน้อง พี่พี่ไม่มีแทงไอยพี่ไม่มีหุ้ยพี่ไม่มีไฟฉาย
คาเลย
ผมไม่เอา
สว
แต่พี่
ย
สวยงามเข้าเทมเลยเ
สวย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 
เครื่องนึงเครื่องนึง
ทมเทมเทมเทมวิ่งเทมวิ่งเทมวิ่ง
พี่กี้ปั่นไว้จะเสร็จแล้วอ่ะ มีคนซ้ำได้ไหมอ่ะ
เครื่องไหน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 
เออซ้ายล่างพี่ซ้ายล่างเอ๊ะ
เครื่องหน้าบ้านใหญ่เหรอ
โอเค
ใช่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 
พลอยรีกรุ๊ปหน่อยพี่พลอย
ได้ได้ได้พี่กำลังไป
บ้าบ้านใหญ่
เฮ้ยเทม เดี๋ยวพี่จะย้ายเทมไปข้างบ้านใหญ่เพราะว่าพี่เจอเทมกันมุมดีอยู่
ว้ายเหี้ย
แต่เครื่องหน้าหนูอะ ได้ยินเสียงเครื่อง
ใช่ทางซ้ายทางซ้ายเครื่องอ่ะเดี๋ยวพี่ขอไปจุดเทมใหม่ก่อนมันมุมดีมากเลยบอก พี่ไปจุดใหม่แป๊บ
ขออ่าน อ่าน skill มันแป๊บ
ไหนวะ
มันมาดึงก็บอกนะพี่
มามาเครื่องเครื่องเครื่องมาเครื่อง หรือเอาตรงนั้นดีแล้วโบ
ตามไม่ฟังปะ
ตาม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 
กำลังไปดึงโอ้โอ้ทำ
เนี่ย อ่าถ้าถ้าเราปั่นเครื่องที่
ทิ้งละ
มันโดน
อยู่เลยก็ได้
ทิ้งละทิ้ง
สาปอ่ะมันจะ เสียงหัวใจมันจะหาย น่าจะกลับมานะพี่
ไปกี้กับ
โห
พี่มีกันซ้ำปะ
โหแล้ว ไม่มีพี่ไม่มีเลย
ที่ตรงนั้นปั่นไม่ได้แล้วนะ
ไม้ไม้ไม้นะไม้นะไม้นะไม้
ตรงพี่เหรอ
โอ้โหเราซ้ำตายห่า
ออกเครื่องนี้ก่อนได้ไหมล่ะ ด้วย
สวย
ได้เดี๋ยวพี่ย้ายย้ายไป
ก็คือถ้า
บนบนบ้านใหญ่
ถ้าเราปั่นเครื่องไหนอ่ะแล้วแบบเสียงหัวใจมันไปอยู่ตรงนั้นอ่ะก็คือเครื่องนั้นโดนสาป
แล้วเราต้องทำไงต้องย้ายเครื่อง
ก็ ก็ต้อง พังโทเทมไม่ก็ย้ายเครื่องทำอะไรก็ได้พี่ เพราะว่าถ้าเราปั่นเครื่องนั้นเสร็จไอ้ มันก็จะไป สาปเครื่องต่อไป
จังหวะจังหวะหันไอ้เนี่ยมันช้าหันไฟฉายอ่ะ
โบตามเลย ว้ายอยู่นี่ ที่อยู่บน ไปบ้านเล็กมันไปบ้านเล็ก
โอเคโอเค
จะไปต้องบนบ้านใหญ่ให้
ไปไหนแล้ววะ
โบตามเลยก็ได้
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว มาอยู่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  กระทืบบูนแล้วก็แปลงร่างเป็นหัวไปแล้ว
นี่ก็เดินมั่นเกินเพื่อนกระทืบอยู่เราทำอะไร
เฮ้ยกลับมากลับมากลับมา
โอเค
แล้วก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปเครื่องเอ่อตรงที่กี้โดนแขวน
งั้นเราแขวนเครื่องบ้านใหญ่
ไม่มาได้ไงพี่หนูทำเครื่องระเบิด
เอาเหรอ <laughs>
หนาหนาปั่นเร็วจังวะ
ดนตรีมันดังมากเลยนะฝากไอเนี่ยหัวใจไว้อะ
อืมยังไม่เจอเทมมันเลยอ่ะน่าจะอยู่ฝั่งที่โบซ่อมอ่ะ ไม่งั้นมันไม่น่าไปแถวนั้นบ่อยๆเราซ่อมอยู่ คุณฟางซ่อมข้างบ้านเล็กปะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ มันมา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  มากระทืบเครื่อง
เดี๋ยวเราอ้อมไปช่วยโบ ไล่คุณฟางอยู่ปะ
ไล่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 บ้านเต่าครับ
โอเค
กลับแล้ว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 
กำลัง วิ่งเฝ้าชิบหายเลย เฮ้ยเจอเทมไฟแล้ว
เดี๋ยวแลกให้เดี๋ยวแลกให้ โอเคเดี๋ยวแลกให้
เจอเทมไฟแล้ว
เดี๋ยวแลกให้เดี๋ยวแลกให้
ยังอยู่สอง
ปั่นเครื่องอยู่
ต้องเข้าแล้วว่ะ ที่เราแขวนได้นะ
โอเคแลกไปก่อนแลกไปก่อน ไล่ต่อเลยไม่ไล่ไม่ไล่ เอ่อตามหาโบอยู่
เราดึงเทมไฟแบบเราจะได้หายเสียงหัวใจสักที
แล้วเสียงหัวใจมันดังมากอ่ะมันไม่ได้ยินเสียงคนคุยเลยอ่ะไม่มีเสียงไม่ได้ยินเสียงเราคุยกันเลย
คุณฟังเราต้องดึงว่ะ
ละ
<laughs> มันรักเนี่ย
<laughs> อุ๊ย
ไม่ได้
อะไรอะ
เลเวนัสเลเวเนียส
ตะ ตะกรามคืออะไรอะ
ทุกครั้งที่ ทุกครั้งที่แขวนผู้รอดชีวิตคนนั้นครั้งแรกได้รับหนึ่งโทเค็นมากสุดสี่โทเค็นเมื่อมีสี่โทเค็นครบผู้รอดชีวิตจะตะโกนและติดสถานะปลอดกำลังเป็นเวลาสี่สิบ
เพิร์กอะไรอ่ะ
ห้าสิบถึงหกสิบวินาที
อ๋อแล้วถ้าโดนดึงก็คือจะโดนตีทีเดียวล้มงี้ป่ะ
อยู่บ้านเต่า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 
ครับก็คือถ้าแขวนคนครบสี่คนก็จะ คนทุกคนก็จะติดปลอดกำบังหนึ่งนาที
อ๋อ
กลับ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 
ตอนเช้าเลย
กลับมานี่กลับมานี่มันกลับมา
กลับละกลับละกลับละ
กลับไปฮิวกันก่อนก็ได้นะสองคนบ้านเล็กอ่ะ ฮิวกันก่อน กลับมากลับมาพี่ยังเฟสแรกไม่เป็นไรได้อยู่ อ๋อปะต้องมีนี่พี่ตาท้ายละ ไปหาคุณฟางคุณฟางมัน
คุณพระ
รู้ว่าคุณฟางซ่อมอยู่ตรงนั้น แล้วเราจะคานไปบ้านเล็ก
งั้นเดี๋ยวกองฟางอันแน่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  ก็กรูมีตาดำอ่ะเข้าใจปะ มันก็เลยอันแน่อันแน่มันก็เลยเห็นล่ะ
มันก็เลยเห็น
รับ
เดี๋ยวโซไปก่อนแล้วกัน
มาตรงนี้ละกันลามาตรงนี้ละกัน เอ้าทิ้งเหรอ อยู่นี่อยู่นี่
หาไม่เจอ หาไม่เจอหรอ
ฮัลโหลอยู่นี่อยู่นี่อ่าเอาตาดำมองก่อนหนึ่งที
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เราเต็มแล้ว
ได้เลยครับ
ไหนเออเอามาให้ตรงนี้เร็วๆมามามา
ตาบอด บอด บอด เดือดไปทัง
บอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไปไปก่อนไปก่อน
ไปคุณบอย โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
อะไรนะ
วู้ฮู
ขึ้นมารับ damage ก็จากไป
้ กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมอุ้ยอุ้ยตาดำตาดำตาดำ
ยกไปยกไปยกไป
โอ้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 ตีไก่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  ว้า
ไปบ้านเล็ก
เออ สว่างสว่างสว่าง
อยู่ที่เดิมปะหลุมบ้านเล็กอะ
ฮะ
หน้าต่างปะ
อะไรนะ แป๊บนึงนะโดน
หลุมบ้านเล็กคือหน้าต่างเหมือนเดิมปะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะอันนี้ป่ะ มันมาแล้วคุณบอย
หมายถึง อย่าอย่า
คุณบอยเออ
damage มาแล้ว จะเฮือ
ไปละ ที่แบบ
มันหาเราเหรอ
<laughs> มันหาคุณวอยอ่ะ
มันหาเราเหรอ
มันหาคุณวอยอยู่อ่ะ
เรามาไกลมากคุณดู เราให้เองก่อนหรือเปล่า
โอ้ยเฮ้ยโดนอุ้ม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 
เฮียแล้ว ฟาง เราจะให้เองก่อนหรือเปล่า
เอาล่ะคุณวอยต้องรอด
หรือเปล่า
เออเออว่ะเหี้ยกูลืมเลยกูก็ว่าทำไมมันแปลกๆมัน
ลุง ลุง ไอ้ เย้
เย้